ชมพูชมพูเหลืองเหลือง
มีสีเหลืองด้วยเหรอ
เออมี
ในแอป แอปหนึ่งนะคะ เขาบอกว่า ห้าร้อย ออเดอร์ ซึ่งเราก็มองว่าได้
แอปม่วงชมพูแดงเหลือง
แอปอินสตาแกรมกลุ่ม อืม อร่อย
หิวอ่ะ ข้าวหมูแล้ว
ได้เลย ไปเจอที่สงขลาได้ค่ะ เจอกันจ้า เอาแอบกดไปแล้วเหรอ ไม่เป็นไร กดได้อีก อู้ thank you จริงๆ เพื่อนมาหาเนี่ย ก็บ่อยนะ แต่แค่ไม่ได้ลง
มาทุกวัน
แค่ไม่ได้ลงสตอรี่
มีคลิปกระต่ายกัดด้วย ดูพะโล้กัดมา นี่คือนี่คือสองวันที่แล้วจ้ะฉันมาหาชาลอตจ้ะฉันมาทุกวันจ้ะ เอ๊ะ
น้ำหอมอันไหนหอมสุด
<laughs> ชื่ออะไร
ไม่กำลังกำลังคิดอยู่ มันมี Gaudy Love ที่
ก็อลเลิฟ
ที่หลายคนชอบ แต่นี่ชอบกริซซี่ อุ้ย เอ้าหายไปแล้วอะทำไงอะ
ของจริงปะ
ของจริง เอ้าหายไปแล้วอะ กดผิดหรือเปล่า มีคูปองลดเยอะไหม
ผิดแน่เลย
ไม่แน่ใจเลยค่ะทุกคนค่ะ คิดถึงจ้า ถ้าคิดถึงไปเจอกันที่งานสงขลาได้เลย โอเค ห้าร้อยนะ เราคุยกันว่าห้าร้อยนะ แล้วมีคนบอกว่าอยากกินบะหมี่ เขาเรียกว่าอะไรนะหมี่มหาชน
อุ้ยอยากกินอ่ะเออมีปะ มีปะอยากกินอ่ะไม่หมายถึงแบบของจริงอ่ะ
นี่ไง อ๋อ เพิ่งมา
อ๋ออยากกินมากเลย
เพราะตอนนั้นไปไลฟ์คือมาแค่ลังเดียว คือมาทดลองก่อน แล้วก็อร่อย มันเข้มข้นมากๆ
มันผู้อีท
สั่งแล้วโอนแล้วขอบคุณค่ะ อยากให้มาโคราชบ้างจัง
เสนอปลาปลาเลยจ้า
ที่ต้องตั้งนี้เพราะว่า <laughs> มันมีเราต้องมีของไง สั่งแล้วจ้าบะหมี่ขอบคุณค่ะ เอาไปแล้วรีวิวด้วยนะ เพราะว่าไม่รู้ว่ามันมีมาในนี้แล้ว เพราะตอนแรกคือเขาบอกว่าต้องรอ มีเปิดตัวไปแล้ว แต่ว่าตอนนั้นคือยังไม่ขาย ขายแค่หน้างาน แต่รอบนี้เนี่ยมีใน TikTok ก็คืออยากให้ทุกคนได้สั่งซื้อกัน แล้วก็ไปลองชิมกันนะคะ
สั่งซื้อกันเยอะๆนะทุกคน
สั่งแล้วสามห่อร้อยขอบคุณครับ สามห่อร้อยตกห่อเท่าไหร่อ่ะ
สามห้าบาท สามสามจุดสามสามบาท
ว้าว
แป๊บนึงขอใช้เครื่องคิดเลขก่อน
สั่งแล้วโอนแล้วขอบคุณค่ะ จะถึงหรือเปล่าเนาะพรุ่งนี้เจอครั้งแรก
สามสิบสามจุดสาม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 บาท
อุ้ยขอบคุณครับ มีน้ำหอมไหมมี คืออะไรอ่ะ ไม่อยากกินอ่ะกรีดเยอะเกิน Happy birthday Smiley birthday จ้าเซอร์ไพรส์ไปแล้วเมื่อกี้เซอร์ไพรส์น่ารักน่ารัก Thank you for the ghost นะ Englotte ยุโรป
ว้าว
มีเก็บปลายทางไหมมีค่ะ Interfan you guys can send me gifts นะ แล้วก็ใครที่กดตะกร้าไปนะคะ ฝากชำระเงินด้วย เพราะว่าหนูจะเห็นนะว่ามันจะขึ้น pending ก็คือยังไม่จ่ายตังค์อู้
ว้าว
jellyfish I love jellyfish because jellyfish doesn't have brain and heart. I I wanna be like that. I have no brain but I have heart right now.
ไม่มี heart ด้วยเห รอ เมื่อเพื่อนบอกว่า ห้ามกินเค้กโดนสไมลี่
แหว่งเป็นรูเลย
ปึ้ง
อันนี้เป็นมีมภายนอกที่ทุกคนเห็นเรา
เออภายใน
ภายในของเราคือ
ภายในสมองของเรา
ไม่เหลืออะไรแล้ว
กลวง
สั่งกับ อุ๊ย พูดไม่ได้ค่ะ แอบปัก รีวิวบะหมี่ ถ้าสมมติว่าใส่น้ำน้อยเกินเนี่ย หรือเป็นคลุกคลิกเนี่ย มันจะเค็ม แต่ถ้าสมมติว่าใส่แบบพอดีแบบว่ากำลังชุ่มเนี่ย มันจะอร่อย เพราะว่ามันจะเข้มข้นของตัว เขาเรียกว่าเครื่องเทศของมันเอง อยากเห็นหน้าเพื่อนอะมาริมาไง
It's me ไงทุกคน
Are you alone? <sighs> Who is it?
With a ghost everyone I am a ghost ฉันเป็นผี I'm ghost everyone
น้ำท่วมเชียงใหม่หนูแชร์ เอ่อ ที่ว่าช่วยเหลือสัตว์ว่าเป็นช้างหมาแมวสุนัขอะไรเงี้ยสะหนูแชร์ในทวิตในแอปแอปหนึ่งแล้วนะคะ
อ๋อใช่
ก็หวังว่าจะได้รับการเยียวยาแล้วก็ช่วยเหลือ เพราะว่าเอาตรงไหม เราพูดได้ไหมล่ะ เรื่องแบบเนี้ย ได้แหละว่ามันสิทธิมนุษยชนเนาะ
อืม
คือน้ำท่วมเชียงใหม่อ่ะ ตั้งแต่รอบรอบไม่รู้ว่ารอบที่มันเพิ่งเกิดขึ้นเนี่ย ที่ยังไม่รวมกับรอบนี้อ่ะ คือมันใหญ่โตมาก แต่ว่าทำไมทุกทุกหน่วยงานยังเงียบอยู่เลย อันนี้คือไม่เข้าใจเหมือนกัน หรือว่าเขามีกระบวนการขั้นตอนของเขาหรือเปล่า
อืม
อันนี้ก็ไม่รู้นะ แต่สิ่งที่เราเห็นคือการทำงานที่ไม่ได้รวดเร็วขนาดนั้น เข้าใจว่าน้ำแรงหรือว่ามีคนได้รับ เออเขาเรียกว่าการช่วยเหลือเนี่ยเยอะ การช่วยเหลือเนี่ยเยอะ คือมันอาจจะช่วยไม่ทันหรืออะไรก็แล้วแต่ แต่อย่างน้อยก็ให้ทุกคนเป็นหูเป็นตาแล้วก็ฝากส่งกำลังใจฝากส่งของ ถ้าเขาต้องการที่จะบริจาคก็สามารถที่จะส่งของได้ เราก็ช่วยเหลือใน part ที่เราสามารถทำได้ แล้วก็ส่งกำลังใจให้กับพี่ๆนักท่องเที่ยว เอ้ยนักท่องเที่ยวสิ เจ้าหน้าที่
เจ้าหน้าที่
ด้วย ชำระเงินแล้วขอบคุณค่ะ
อยากกินมาม่าเดี๋ยวสั่งดีกว่า
เขาคือบะหมี่
เออลืมขอโทษ <laughs> อยากกินบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปของมิสแก
นั่นแหละเขาเรียกว่าหมี่มหาชน
อยากกินหมี่มหาชน อยากกินหมี่มหาชน
สั่งเหรอ
เฮ้ยเดี๋ยวรอของฟรีเอาสั่งสั่งสั่งก็ได้อันหนึ่งห่อ
มันมีแบบสามห่อดิ
เอาสั่งแบบสามห่อ
อันนี้คืออะไร ลังหนึ่งคุ้มกว่าไหมอะถ้าสมมติว่าสามห่อร้อยอะลังหนึ่งมัน
บ้า
ยี่สิบซองสี่ร้อยนะคุ้มกว่าอีก
เออเนาะเอาปักปักลังหนึ่ง
คุ้มเป็นลังคุ้มกว่าอีก
ตอนนี้ลังนะคะสี่ร้อยเจ็ดสิบสองบาทนะคะหารยี่สิบก็เท่ากับตกซองละยี่สิบสามบาททุกคนก็คือถูกกว่าสิบบาท อันนี้ถูกกว่าสิบบาท
อุ้ยซื้อเป็นลังดีกว่าทำไมคนถึงซื้อสามซองหรือว่าเพราะว่าเอาไปลองกินก่อนหรือเปล่าวะ
อ่าไม่แน่แต่ว่าถึงจะลองกินอ่ะคือถ้าสั่งเป็นลังอ่ะมันคุ้มมากคือแจกพ่อแม่พี่น้องได้ไงแต่บางคนอาจจะแบบเออไม่อยากซื้อเยอะหรือเปล่าฟีลนั้น
อ๋อลองชิมถ้าลองชิมก็สามห่อแต่ถ้าสมมุติว่า อยากซื้อตุนเอาไว้คิดว่าได้กินแน่ก็หนึ่งลัง
ใช่แล้วก็อันนี้เป็น pork ราเมนนะคะทุกคน ใครที่เป็นมุส
โอยโอยอ่ะ
มีคนถามว่าวันที่ยี่สิบหกซื้อบัตรได้ที่ไหน <laughs> กำลังช็อกว่าบัตรเลยวะ
งานอะไรอ่ะ
น่าน่ะสิ เส้นเป็นยังไงเส้นเป็นเหมือน
เส้นเหนียวนุ่มเส้นเหมือนเป็นเส้นแบบราเมงอ่ะ
เส้นเหนียวนุ่มอะ เหมือนเส้นราเมงเหนียวนุ่มเส้นใหญ่ไหม ใหญ่ กินอิ่มแน่นอนหนึ่งห่อคือจุกไปสามวันทุกคน
เวอร์พูดเวอร์นะอันนี้คือเวอร์โดนตรวจสอบได้นะ เราต้องพูดความจริง
ไม่คือเวลามันใหญ่มากเราสามารถแบ่งเป็นสามพอชั่นกินได้สามวัน
โอ้ยวันหนึ่งก็ได้มั้ง จะกินอะไรขนาดสามวันนะ
<laughs> สองมื้ออะไรเงี้ย
อ๋องานฮ่องกงอันนี้ต้องถามทางกองค่ะทุกคนหนูไม่ค่อยทราบรายละเอียดอะไรเท่าไหร่
มันคือเส้นราเมง ฉันควรจะซื้อลังหนึ่งเลยปะ
ซื้อลองก่อนไหมล่ะร้อยหนึ่งอะ
แต่จะไม่อยู่ดิ
แต่ถ้าลังหนึ่งก็คุ้มเอามาดิแบ่งกัน
ใช่ไหมใช่ไหม เดี๋ยวเอาไว้รีวิวใดๆ อุ๊ยทุกคนได้โปรโมชั่นด้วยนะ discount อ๋อมันคือ discount shop จาก TikTok นะคะหนึ่งร้อยสิบแปดบาททุกคน shipping ฟรีมันก็เลยเหลือสี่ร้อยเจ็ดสิบสองบาทปกติมันห้าร้อยเก้าสิบโคตรคุ้มเลยทุกคนซื้อเดี๋ยวนี้ <coughs> save ตั้งร้อยหกสิบบาทเลยนะ
เฮ้ย
อะไร
ออเดอร์มันเกินแล้วมึงกูต้องไปแล้ว
เอ้า
ก็เราคุยกันว่าห้าร้อยอ่ะมันเกินไปแล้วอ่ะ
เอ้าพันหนึ่งได้ไหม พันหนึ่งได้ไหม
มันจะ เยอะเกิน สิบเอ็ดนาทีเองอ่ะห้าร้อยหกสิบขอไทยก่อน ทุกคนสิบเอ็ดนาทีห้าร้อยเจ็ดสิบออเดอร์เนี่ยนะ
เลิก สุดยอด
ดับ ทุกคนอย่าลืมชำระเงินกันด้วยนะบางคนก็คือ
ใช่ใช่ใช่
ไม่ชำระเงินกันแดดอย่างเดียวหรอไม่นึงนะเดี๋ยวหนูหาให้ อุ้ยแบตเหลือสิบเอ็ดฮิฮิไม่ได้โกหกเอาสองหลอดไหมสองร้อยยี่สิบบาทเขาบอกก็หลอดเดียวไงเขาพูดล้อเล่นค่ะทุกคนเดี๋ยวกดให้นะคะแป๊บนึงค่ะ
ว้าย อ่ะ
ใจเย็นนะคะ
นี่เพแล้วค่ะ
ซื้อหรอสามห่อหรอหรือหนึ่งลัง
ลังหนึ่ง
โอ้ ก็คือไปเอา
เดี๋ยวให้ดูเดี๋ยวให้ดูเอาบ้านกู
อันนี้ไงนี่ไง
อุ้ย
เอาฝากให้แล้ว
สองหลอดคุ้มกว่า <coughs> นี่ทุกคนคนจริงมันต้องเป็นอย่างนี้นี่ สั่งแล้ว
สั่งแล้วเรียบร้อยฮะ
สั่งแล้วชำระแล้วอะไร
กูยังไม่ขายเลย
อุ้ย อุ้ย
กูยังไม่ขายอะไรเลย ยังไม่ทันได้พูดอะไรเลย
น่ากลัวนะ อย่าเพิ่งรีบไปนะคะ อ่าถึงพันนะทุกคนแต่แบตเหลือสิบแล้วนะ
เออนึงนะยังไม่ได้ ว่า TikTok หลอกหรือเปล่าวะ
มีคนไลฟ์อยู่หรือเปล่า มีคนเอาไปไลฟ์หรือเปล่า
บ้าไม่ เกี่ยวดีมันต้อง
อะไรขึ้นหมายถึงแบบช่องอื่นที่ขายสินค้าเดียวกันอะผลิตภัณฑ์เดียวกันอะ
ไม่ไม่เกี่ยวดี
เฮ้ยจริงจังปะ
เดี๋ยวฝากแก้ฝ้าก่อนใช้ดีใช่ไหมเพราะว่าเป็นแก้ฝ้าคืออยู่มานานมากนะ
จริงจริงจริง
แล้วราคาก็ถูกมากแล้วสารสกัดก็คือดีมาก
อุ้ยน่ารัก
มันคือเส้นราเมงใช่อย่างที่บอกไปนะคะมันจะไม่ใช่เส้นแบบ แห้งๆอ่ะ
ใช่ค่ะทุกคน
จะไม่ใช่เส้นบางๆอ่ะเฮ้ยทำไมมันขึ้นอะไรขนาดนี้วะ hot everything is hot อ่ะ
เออ everything is a hot อ่ะ
ทุก คน ทุกคนอย่า hot เกินนะบ้าไปแล้วขึ้น
มันว่ามันค้างแล้วไม่ใช่แล้วมันค้างแล้ว
hot ว่าไม่จริง
เออทุกอย่างเดี๋ยวถ่าย ให้เป็นหลักฐานวิดีโอ
เดี๋ยวเลื่อนให้
ทุกคนทุกอย่างขึ้นฮอตอ่ะแบบสุดยอดเลยป่ะ โอ้แม่เจ้าแม่เจ้าแม่เจ้า everyone ว้า
เฮ้ยเอาดีๆทุกอย่างฮอตคือหรือว่ามันเป็นต้นเดือนอะ
ว เออเอาดี เออเอาดี
เดี๋ยวคอยดูหน่อยว่าบะหมี่อะขึ้นฮอตเท่าไหร่
อุ้ยอุ้ยอุ้ยอันนั้นเมื่อกี้เมื่อกี้เมื่อกี้ขึ้นฮอตแบบเลื่อนลงมาเลื่อนลงมาว้าว
ว่าโอ้โห
sale number three เลยนะ สุดยอด สุดยอดเลยสุดยอดเลยเงินเดือนเพิ่งเข้าค่ะจบเก็บเงินไว้ถึงสิ้นเดือนด้วยนะทุกคน แต่ถ้าทุกคนซื้อบะหมี่หนึ่งลังมาเชื่อว่าสิ้นเดือนเราก็มี <laughs> มีกิน
ชาร์จจริงชาร์จได้ไหมหรอได้แต่สายหนูไม่ยาวอะดิ
<laughs> จริง ไม่ลองใส่ด้วย ใส่นะ
อยู่ในกระเป๋านี่
ทุกคนเนี่ยเชื่อว่าบะหมี่จะเป็น investment ที่ดี
อ๋อรู้แล้ว ถ้ารู้อย่างนี้นะหนูจะมาไลฟ์ทุกต้นเดือนละกันถ้าถ้าสมมติว่ายอดออเดอร์มันดีขนาดนี้นะ
อยู่ไหนอะ
ไม่มีหรอ นี่ไง
อ๋อมันสีดำเนาะ
โอ้ยจิ้มตาแล้วมั้ง
เธอฉันแบบฉันชินกับสีขาว
แต่ไม่ แกเอาอันนี้ไปไกลๆเดี๋ยวมันโดนเส้น โดนเส้นคืออะไร
พูดถึงเส้นเยอะเกินไป
ไม่มีอันนี้อ่ะปลั๊กสามตา มันไม่ถึงอ่ะ
ไม่มีเหรอฉันเอามาให้แล้วค่ะ
มีดิ ลองไปดู
ไหนวะ
เดี๋ยวชาร์จแบตให้นะ ถึงพันใช่ไหม เฮ้ยเวอร์เกิน เก่งเกินแล้วพวกแก
ไหนอะเพื่อน
เอ่ม ลองดูในลิ้นชักนี่ไหม
เพราะว่าเหมือนตอนนั้นแบบ
เนี่ย
เหมือนตอนนั้นเอามาให้ ไม่มี อ้าวเจอแล้ว
เจอแล้ว เจอแล้ว
เราตายแล้วทุกคน
ยอดเท่าไหร่แล้ว ตอนนี้ยอด หกร้อยเก้าสิบเจ็ดค่ะ
ว้า
จะจะแสนแล้วอุ้ย
ว
จะได้คอมมิชชั่นละหมื่นหนึ่ง
ว้าว
ใช่ป่าวะ
ไหน
ถ้าสมมติว่าแสนหนึ่งคอมมิชชั่นสิบเปอร์เซ็นต์คือหมื่นหนึ่ง
ประมาณหนึ่ง อ่ะ
อุ๊ย อีพะโล้
เนอะ
รอเล่นพะโล้ลูกแม่ อ่า ชาร์จเข้านะคะ
อยากได้น้ำหอม
น้ำหอมได้เลย เดี๋ยวขอเลื่อนนี้ก่อน
หิวอ่ะ
น้ำหอม
เอากลิ่นไหนคะทุกคนปกติทุกคนใช้กลิ่นไหน
มึงระวังระวังแขนตรงโต๊ะนะ มันขยับ
อ่ะไปอันนี้เอา ปกติทุกคนใช้น้ำหอมกลิ่นไหนคะแนะนำมาให้หน่อย
เดี๋ยวปัก
ทิซุ
พิน พิน ทิชชู่เหรอ
you have any
อะไรอ่ะ
จะทำ
Good Way มีแต่คนใช้ Good Way ไม่มีใครใช้ Glissy เลยเหรอ
นี่ก็ไม่ชอบใช้กิซซี่
เอ้า
นี่ชอบ Glory and Love
แล้วแต่คนชอบ
โอ้ยไม่ได้ช่วยอะไรเลย
ได้ปะ
ง่ายต้องหาเลยกำลังหาไอเดียอะไรบ้างวะ
I have to study but I'm watching you. It's okay, you guys you guys can do both in one time.
Multitask
It's called multitasking. ทำไมกระตุก ทำไมกระตุกหมายถึงว่ามันสั่นหรือเปล่า มากำลังซ่อมโต๊ะให้อยู่
ต้องต่อ
แป๊บนึงนะ มากำลังซ่อมโต๊ะให้หนูอยู่
แป๊บนึงขออนุญาต
เค้กที่เป่าปักตะกร้าไหนคะ
จับ
ไม่มีค่ะ เสียดายตอนแรกอะที่หนูคิดใช่ไหม คือคิดว่าแบบจะไม่กินจะไม่กินเค้กใช่ไหม
ได้ปะ
แล้วก็จะเอาเค้กอะไปสนามบินพรุ่งนี้ให้แฟนคลับที่ไปไปส่งที่เอ่อสุวรรณภูมิ แต่เขาไม่ให้ไปส่ง ก็เลยต้องกินเอง
อืม เศร้าเลยเศร้าเลย
แต่เดี๋ยวมากินคนเดียวก็หมดละ
ไม่เอาแล้วแต่กวงอะนะ
ก็คือไม่กินไม่กินครีมนะ
เออ
กินแค่ข้างใน
กินแค่ข้างในโอ้ยน้ำหนักลดนะ
ฉันน้ำหนักขึ้นแล้วค่ะ
ว้าวดีใจด้วย
กินแต่ซับเวย์ ใช้ทุกกลิ่นเลย ก็ได้เพราะว่าแล้วแต่บางคนก็ใช้ทุกกลิ่นแล้วแต่วัน
จริง
แล้วแต่การแต่งกายหรือว่าอารมณ์ในวันนั้น หรือว่ามูดในวันนั้น อย่างที่บอกว่าไม่จำเป็นที่จะต้องเขาเรียกว่า เออไม่จำเป็นที่จะต้อง อะไรอะพูดอะไรแล้วลืม
ก็คือไม่จำเป็นที่ต้องมีน้ำหอมกลิ่นเดียวหรือเปล่า
อ๋อไม่จำเป็นที่จะต้องฉีดตัวอย่างเดียวก็ได้ เอาไปฉีดตู้เสื้อผ้าก็ได้ให้มันติด
อ่า
สั่งแล้วสองกระปุก สั่งอะไรสองกระปุกอะบะหมี่อร่อยค่ะ ได้วันนี้ อุ้ยขอบคุณนะ
อุ้ยก็แปลว่าเริ่มเปิดขายแล้วนะสิ
เดี๋ยวฝากอันอันนี้แล้วกันสำหรับคนงบน้อย
ว้าว
เอาไว้กินอร่อยอร่อยก็คือสาม หกร้อยกว่า ทุกคนชำระเงินให้หน่อยได้ไหมหนูอยากรู้ว่าทุกคนชำระเงิน
ว้าว
everything ที่มันขึ้นฮอตมันจะขึ้นแบบราคามันจะเท่าไหร่
ใช่จริง ฮอตหกร้อยห้าอู้ สุดยอดสุดยอดสุดยอดทุกคน สู้เขาสู้เขา สู้เขาเร็ว ว้าว
เอางี้เดี๋ยวทุกต้นเดือนจะมา ไม่ต้อง ปลายทางกดชำระเลย
เลย จริงๆทุกคน ชำระเงินเลยมันเป็นอะไรที่แบบ Amazing อ่ะมันคือจึ้งอ่ะมันคือแบบว่าเออเราพอเวลาเราได้รับของอ่ะมันไม่ต้องมารู้สึกว่าเฮ้ยวันนั้นเรามีเงินปะวะแบบประมาณว่าบางครั้งเราอาจจะแบบไม่ได้มีเงินติดบัญชีหรือว่าเป็นบัญชีที่เราไม่ได้ใช้ขนาดนั้นหรือเป็นแบบเออเงินสดไม่พออะไรอย่างเงี้ยหรือเขาอาจจะโอนไม่ได้แต่ถ้าเราชำระแล้วมันก็จะเป็น feel แบบเออสบายใจของจะมาถึงวันไหนก็ได้เราไม่ต้องรอรับเราไม่ต้องให้คนมารับให้เราอ่ะ
เดี๋ยวมาไลฟ์อาทิตย์ละวันเลยทุกคนแบ่งเงินกันไว้ด้วยนะ
<laughs> แกก็แรงเกิน
ใช่ไหม แบ่งเงินกันไว้ด้วยนะ ทุกคนชำระเงินเลยค่ะณตอนนี้ชำระเลย ชำระเสื้อแล้วขอบคุณครับ แท็บแท็บแท็บชอบใช้กลิ่นไหน ลิซซี่ชอบที่สุดแต่ถ้าถามว่าก็ใช้ได้หมดเพราะมันก็มีความแบบ หอมคนละสไตล์กัน
ใช่ถ้าชอบแบบเซ็กซี่นั่นแหละก็คือ Glitzy
ใช่
ใช่ปะวะ มันมีกี่อะไรบ้างนะ
มี Glory in Love Good Way กิซซี่แล้วก
Glitzy Glory in Love Good Way Glitzy
็
อีกอันหนึ่งอะ Desire Girl Desire อะถ้าใครชอบแบบหวานๆลูกคุณก็จะเป็น
เออ
Glitzy นั่นแหละแต่ว่าถ้าใครชอบเป็น feel แบบเออเซ็กซี่ก็จะต้องเป็นเอ่อ Girl Desire นะคะแล้วถ้าใครที่ชอบแบบอ่ะลุยลุย
ว้า
หรือจะแบบ smart อะไรอย่างเงี้ยก็ต้องเป็น Glory in Love
บอกถ้าชามีสินค้าตัวเอง
feel นั้น
ชาเขียวไงทุกคน
ใช่
ส่วนสินค้าที่เป็น ของตัวเองรอก่อนนะ มัน รอก่อน
อีกไม่นาน
นานอยู่
<laughs> อีกไม่นานเท่ากับ
นานอยู่เพราะว่าใช้เรื่องสิ่งที่ดีที่สุด
ว้าวปิดบัญชี
แล้วก็ยังไม่สามารถ ยังไม่ถึงเวลา แต่ว่าทำอยู่
เคแบงนี่คืออะไรอะ
เปลี่ยนมาสี่โรงงานแล้วใช่ปะ
หรอ
อืม
เปลี่ยนไปเรื่อยๆเราต้องหา
มันยังไม่ถูกใจ
ที่ดีที่สุดให้กับ ทุกคน
น้ำหนักขึ้นยังอ๋อถ้าดูจากคือยังไม่ได้ชั่งแต่ว่าดูจากการกินแล้วมันจะขึ้นมาบ้างสักโลนึงอะ ต่ำๆรอได้โอเคแต่ตอนนี้คือ support ในสินค้าที่มีอยู่ก่อนละกันเนาะทุกคนน้องให้มาเข้ากล้องด้วยได้ ต้องขยับมาแล้วแหละ
เดี๋ยวนั่งดีๆก็ได้อะ
เพราะว่านั่งกับไอ้นี้อยู่ หน้าเริ่มเต็มโอเคมันได้แค่นี้อะมันต้องซูมออกมันก็ไม่ได้ไงคนเห็นของรถข้างหลังอะอุตส่าห์ปิดเอาไว้
เอาข้างหน้าไปก่อนแล้วกันทุกคน
เขาบอกว่าให้รีวิวมากมันรีวิวไปหลายรอบแล้วอะเอาเอาเป็นว่า
รีวิวอะไรอะ
เป็นเพื่อนที่ดีที่สุดในชีวิตคนหนึ่งแล้วก็ไม่คิดว่าจะได้ชีวิตนี้จะไม่เจอเพื่อนแบบนี้อีกแล้วพอคบกันมาโคตรนานไม่จำเป็นที่จะต้องพูดอะไรกันไม่อยากร้องซึ้งกูพูดหลายรอบแล้ว ไม่จำเป็นที่ต้องพูดอะไรกันแล้วก็แบบ
ใช่
อยู่ข้างๆโดยที่ไม่ต้องระแวงไม่ต้องไม่ต้อง
มองตาก็รู้ใจ
ห่วงหรืออะไรอะไรเงี้ยเออ
มองตาก็รู้ใจ
เป็นคนที่ไว้ไว้ใจได้ มากๆเลยร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วเชื่อว่ามันไม่มีทางหักหลังแน่นอน
ไม่มี
จริงไหม
<laughs> เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเพื่อนกันเพื่อนกันก็ขู่กันอย่างเงี้ย
ให้ไปตัดเค้ก
จริงแกจริงจริงจริงไม่ต้องห่วงเรื่องอะไรเลย
มันไม่ต้องไม่ต้องรีวิวอ่ะเพราะว่ามันรู้กันแล้วอ่ะ
จริงจริงจริงทุกคนดูได้จากการกระทำ
มึงพอพูดว่าจริงจริงๆมันดูไม่จริงอ่ะ <laughs> มันว่าจริงจริง
เออกูก็ว่างั้นแหละมันดูตอแหลอะ จริงจริงจริงแก มารีวิวชาบ้างเหรอ ดื้อโคตรดื้อไม่ฟัง <laughs> แต่ ปรับปรุงและเรียนรู้และปรับปรุงและเข้าใจมากขึ้น feel นั้น เป็นคนที่แบบ เหมือนเขาเรียกว่าอะไรอะเหมือนเวลา ก็มีหลายๆอย่างแหละตั้งแต่เล็กจนโตอะมันเป็นคนที่ดื้อแต่ว่าดื้อก็คือดื้อให้เห็นนะไม่ใช่ดื้อเงียบนะคือทำอะไรก็คือแบบให้เห็นเลยแล้วก็ตัดสินใจเร็วๆอะไรอย่างเงี้ย ไม่อยากยกตัวอย่างคิดไม่ออกอ่ะเรื่องรถแล้วกัน <laughs> เรื่องรถแล้วกันก็คือเหมือนเราก็แบบเออดูก่อนไหม feel นั้นแล้วคือเพื่อนก็แบบด้วยความที่ดื้อแบบโอเค อยากได้ก็คือซื้อเลยอะไรอย่างเงี้ยโดยที่ไม่ได้คำนึงถึงอะไรมาก
เราคำนึงแล้วไงเราเลยซื้อ
เออแต่ก็ดีแต่ว่าเพื่อนก็ปิดหมดแล้วคือตอนเนี้ยเพื่อนก็แบบปิดค่ารถอะไรหมดแล้วแต่ณตอนนั้นไงคือเราก็ไม่รู้ไงว่าในอนาคตมันจะเป็นยังไงแล้วมันก็แบบเอ้ย
เราคิดไว้แล้ว เรามีเงินอยู่เราแบบเราพอที่จะแบบว่า
เออพอที่จะซื้อแต่รถ
พอที่จะโปะ
<laughs> พอที่จะโปะ
เออนั่นแหละ
นั่นแหละ feel นั้นแค่รถแค่รถ
แค่ลดพอ
feel นั้นแต่ว่าเชื่อว่าแบบเออมันมันก็เป็นคนเก่งแหละมันก็เป็นคนเก่งไม่แหละนะมันก็เป็นคนเก่งแล้วก็ถ้ามันจะทำอะไรก็คือมันมุ่งมั่นตั้งใจแล้วก็เออก็นั่นแหละ feel นั้นดื้อบ้างแต่ก็เวลานางดื้อก็คือนางก็ดื้อให้ทุกคนเห็นอะไรอย่างที่ทุกคนเห็นนะไม่มีอะไรมากหรอกอย่าไปคิดว่านางดื้อเงียบไม่มีทำให้เห็นเลยที่ฉันก็ปวดหัว We love you
บ้านหมดยังทุกคนใจเย็นนะ มันค่อนข้างจะเยอะอยู่
ก็ถ้าทุกคนเอ่อช่วยกันซื้อ
อุ้ยแต่ว่าเยอะมาก
แบบเอฟของทุกต้นเดือนก็อาจจะหมดเร็วๆ
ๆไม่เป็นไรทุกคนเนาะค่อยๆไม่รีบ
<laughs> จริง
เออลืมอ่ะไปตัดเค้กแบบกินเค้กใช่ปะแล้วมาหวีอย่างเงี้ยลืม
ไม่เป็นไรเดี๋ยวให้เพื่อนสระผมรีวิวเต้าหู้เหรอโคตรดื้ออะดื้อชิบหายดื้อแบบดื้อจนไม่รู้จะสรรหาคำบรรยาย
ดีดเกินหมาอะไรไม่รู้
ใช่มันดีดเกินไปอืม <laughs> เขาบอกให้รีวิว Englotte ก็ตามที่ทุกคนเห็นนั่นแหละค่ะ
ไม่รู้หัวร้านนะวะ
เออเขาเรียกอะไรนะสปอนพรีเซนเตอร์ปลูกผมเข้าได้นะคะ
ไม่เอากลัว
น้ำยาไง feel นั้นแบบใช้แล้วน้ำยาดีอะไรอย่างเงี้ยน้ำยาทำให้ผม
ยาวดีกว่าอยากผมยาวละ
ล้านปะนี่ก็ล้านปะ
เฮ้ยแต่นี่ผมยาวเร็วมากนะ
จริงจริงจริง
ดูดิ
ใช่ยาวแล้วเดี๋ยวต้องตัดอีกปะ
ไม่
เอ้าก็ซีรีส์ยังไม่จบนี่
มันเหลือไม่กี่คิวแล้ว
อ่าก็ไม่คิวแต่มันต้องแบบ continue หรือเปล่า
มันงุ้มได้ดูปะ
เห็นไหมดื้อไหมเออเนี่ยแหละอย่างที่บอกเวลาดื้อหมายถึงแบบนี้แหละพาฮู้ไปฝึก
เอา ต้องไปโรงเรียนใช่
ใช่นี่ว่าโรงเรียนก็เอาไม่อยู่
อยู่แต่ต้องรอก่อน
ก็หลายเดือนอยู่อะสุดๆ Hola xin chào หิวอ่ะทุกคนคิดว่ากินอะไรดี
ฮ่าฉันกินซับเวย์แล้ว
แรงมากไงต่อ
เธอว่าถึงพันยัง
นี่ว่าพันห้าละ
เวอร์เอางี้ทุกคนหนูให้เวลาตอนนี้กี่โมงนะ
เอาพันสอง เรายังไม่เช็คนะ
เดี๋ยวอีกสองทุ่มครึ่ง
สองทุ่มครึ่ง
สองทุ่มครึ่งจะดูว่า ยอดเท่าไหร่กับกี่ออเดอร์
ใช่ยอดเท่าไหร่กับกี่ออเดอร์ให้ทายดีกว่านี่ว่าพันนี่ว่าถึงพันละแต่นี่คิดว่าพันร้อยห้าสิบอะ
ซีโต้ใช่รูปนางเองแหละ
ใช่โคตรเดือดวันนี้ก็กัดวันนี้ก็โดนกัดฉันโดนทุกอย่างกัด
วันที่แปดเจอกันครับวันที่แปดสั่งบะหมี่แล้วขอบคุณครับรายละเอียดต่างๆทุกคนหนูให้ติดตามทางทางกองดีกว่าเพราะว่า
หนูก็จำไม่ได้
เอ่อ ทางค่ายทางกองต้องเป็นคนประกาศว่าจะได้ไปเจอไหมหรือว่ามีนโยบาย condition ข้อตกลงต่างๆก็คือให้ติดตามทางเพจ Miss Grand Thailand ได้เลยนะคะหรือว่า ไอ จี นั่นเอง
อืม วันนี้พี่มาไม่เล่นเกมค่ะเพราะว่าหืม
เล่นปะ เล่นปะ
เล่นยังไง
เล่นเกมหรือเปล่ากลับไปอ่ะ
กูกลับตอนไหนก่อนมึงจะให้กูกลับตอนไหนก่อน
คืนนี้ไง
เดี๋ยวดี้ก็มา
โอเค
เออ
สวยจังขอบคุณจ้าเจอน้องเห็ดยังโอ้ยไทยซีนเห็ดจบไปแล้วทุกคน
จบ อะไรคือเห็ด
แมวเหมียวในเรื่อง
อ๋อ ทำไมไม่เอาซิโต้ไปเล่น
โอ้ไม่ไหวหรอกนะ
โคตรใหญ่อะ ทุกคนน่าจะไปสวิตเซอร์แลนด์
ไป ทำอะไรแบบสิ
ไปงานแต่งงานเพื่อนนะคะ
ไม่ได้ไป
ใช่ที่ชาลอตก็จะต้องไปด้วยแต่ไม่ได้ไปเพราะนางติดถ่ายละครเพราะฉะนั้นอยากจะบอกว่าเพื่อนอีกคนหนึ่งอ่ะคือจริงๆเราสนิทกันมาก แต่ตอนนี้มันก็ไม่ได้ คุยกันทุกวันนั่นแหละแต่ มันจะเป็นเราสามคนจะมีชาลอตมีม่าแล้วก็มีคนนี้ที่กำลังจะแต่งงานชื่อเอ ซึ่ง อยากจะบอกว่านางทุ่มกับการถ่ายซีรีส์มากและไม่ไม่ไป งานแต่งเพื่อนเพราะต้องถ่ายซีรีส์เพราะฉะนั้นอยากให้ทุกคนดูซีรีส์เยอะๆนะคะยอมแบบไม่ไปงานแต่งเพื่อนอะ
มันคือหน้าที่ค่ะ
เออหน้าที่แต่ก็นั่นแหละคือถ้าพูดถึงอะเราก็แบบเราก็เลื่อนได้ไงสักวันสองวันอะไรเงี้ยถ้าพูดถึงอะคือมันก็เป็น อะไรที่เรา plan กันมาตั้งนานแล้วอะไรเงี้ย
โอ้เป็นปีอ่ะ
plan เป็นปีแล้วแต่คือเขาก็รู้ไงว่าเออช่วงนั้นเราถ่ายซีรีส์ทั้งที่จริงๆเราจะแบบเดทคิวแบบนัดคิวล่วงหน้าไว้เป็นปีเลยก็ได้ว่าวันนี้นะคะหนูจะไปแบบงานแต่งเพื่อนแต่ด้วยความที่ว่าเออนางทุ่มอ่ะใช่ต้องถ่ายให้เสร็จแล้วนางทุ่มมากกับการแบบถ่ายซีรีส์เนี้ยก็เลยไม่ไป
ต้องถ่ายให้เสร็จ
นะคือจริงๆนางจะไปแบบสองสามวันก็ได้อะไรเงี้ยไป <laughs> ไปทำไมวะ
จริงตอนแรกคุยกันว่าแบบ
จริงจะไป
เอ้ยหรือว่ากูจะไปแบบวันนี้ไปพรุ่งนี้แต่งแล้วกูกลับเลยดีวะอะไรอย่างเงี้ย
ใช่แต่ว่ามันก็แบบเออเอาไม่ได้มันเหนื่อย
แต่ก็ไม่ได้ไงมันเหนื่อยอ่ะเพราะมันต้องอยู่แบบเขาเรียกว่าอยู่กับเพื่อนอยู่เที่ยวด้วยอะไรอย่างเงี้ยก็เล่ยเอองั้นไม่ไปละกันไว้เดี๋ยวค่อยทำงานเก็บตังค์ค่อยไป
ใช ใช่
หรือไม่ก็รอเพื่อนอีกสักคนหนึ่งแต่งงานแล้วเราค่อย
<laughs>
ค่อยไปเจอกัน
ใครวะไม่มีแล้วนะ
ไม่มีแล้ว
ตอนนี้โสดกันหมด
ดูไฮดี้เล่นเกม
<laughs> ดูแฮนนี่เล่นเกมมาใช่
เออไฮดี้เล่นเกมนี่หว่าเอ้ยเนี่ยเดี๋ยวพอเราเอ้ยถึงยังครึ่งยัง
ใช่ อีกสามนาที อะไรสักอย่างเมื่อกี้ <laughs> เหมือนจะขอให้ปักอะไรสักอย่าง